สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว DC Solar ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะนิกพาเพื่อนๆมาดูหน้างานนะคะ ที่อำเภอเทิงนะคะของเรานะคะ จังหวัดเชียงราย หน้างานที่นี่นะคะ ติดตั้งทั้งหมดอยู่ที่ขนาด ห้า กิโลวัตต์ เป็นร้านชงชานะคะ ของเรานี่เองผลงานการติดตั้งจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้ลูกค้าจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ยังไงบ้าง เดี๋ยวเราตามเข้าไปเลย สวัสดีเพื่อนๆชาว DC Solar นะคะ แล้วก็สวัสดีพี่พีด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชงชานะคะ สาขาเทิงค่ะ วันนี้ได้รับเกียรติจากพี่พีนะคะ มาให้คอมเมนต์นะคะ หรือว่ามารีวิวให้กับเรานะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้พี่พีศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์มานานหรือยังคะ
จริงๆก่อนที่จะติด ดี ซี อะค่ะพี่ศึกษาข้อมูลมาแล้วประมาณสักสองปีที่แล้วคือตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ
รู้ว่ามันเป็นทางเลือกเนาะแล้วก็ประหยัดค่าไฟโซลาร์เซลล์ตอนนั้นมากำลังมาแรงเลยพี่ก็ศึกษาอยู่แต่ณเวลานั้นอะค่าใช้จ่ายในการติดโซลาร์เซลล์มันสูงมากจริงๆคือแบบตอนนั้นที่พี่สอบถามมาน่าจะประมาณสักสองแสนกว่าบาท
ค่ะ
ค่ะคือณสองแสนห้าถึงสามแสนมั้งตอนนั้นนะคะ
อืม
แล้วก็ศึกษามาเรื่อยๆเลยค่ะจนกระทั่งเนี่ยปัจจุบันเลยล่าสุดพี่สาวพี่ก็ติดกับ DC Solar ไปแล้วอ่าเขาก็แนะนำวิธีการนู่นนี่นั่นแล้วก็ด้วยราคาที่
ค่ะ
soft ลงมาจาก สองแสน กว่าอ่าล่าสุดก็อยู่ที่แสนเก้าพี่ก็ว่าโอเคแล้วก็การดำเนินการของ ดี ซี ที่เขาช่วยจัดการให้อ่ะพี่ว่าพี่โอเคเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็เลยตัดสินใจเลือกของ ดี ซี ค่ะ
ค่ะ อันนี้ของที่ร้านพี่พีก็คือใช้เป็นรูปแบบสินเชื่อด้วยนะคะเอกสารนี้ยุ่งยากไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะแค่ส่งเอกสารที่จำเป็นต้องใช้อยู่แล้วเนาะอ่าก็ทะเบียนบ้านประชาชนแล้วก็ค่าไฟค่าไฟปัจจุบันแค่นั้นเลยซึ่งค่าไฟปัจจุบันอ่ะของพี่อ่ะล่าสุดอ่ะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย ก่อนนั้นน่ะจริงๆก่อนที่รัฐบาลเขาจะขึ้นค่าไฟล็อตล่าสุดอะค่ะของพี่จะอยู่ที่ สามพัน กว่าตอนนั้นที่คิดจะติดนะคะแต่พอมันขึ้นมาเยอะจาก
อืม
สามพัน กว่าเนี่ยถึง ห้าพันเก้าร้อย พี่ก็เลยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเลยว่ามันควรจะต้องติดแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเราเหมือนแบบว่าเอาค่าใช้จ่ายที่เราแบบเป็นผ่อนสินเชื่อแล้วก็ลดค่าไฟแล้วก็มาเป็นอ่ากำไรของที่ร้านมากขึ้นอย่างนี้คิดเห็นเป็นอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะพี่พี
ใช่ค่ะคือพี่ไม่ได้คิดอะไรเยอะเลยนะการติดโซลาร์เซลล์ในครั้งนี้ค่ะพี่มองว่าพี่ต้องเสียค่าไฟอยู่แล้วเดือนละ
ค่ะ
ห้าพันเก้าร้อย ถูกไหมคะแล้วพี่ก็อ่ะสมมุติว่าถ้า
ค่ะ
DC Solar ช่วยในการลดค่าไฟให้ลงแบบเหลือสัก สามพัน อย่างเงี้ยค่ะเหมือนที่อ่าที่ร้านเคยจ่ายเนาะส่วนต่างของค่าไฟอ่ะพี่ก็เอามาจ่ายให้ DC Solar ซึ่งแค่นี้เลยพี่มองแค่นี้เลยว่าหลังจากที่พี่ติดแล้วเนี่ยค่าไฟพี่อาจจะลดเหลือยี่อ่าสัก สองพัน ถึง สามพัน พี่ก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยค่ะแค่นั้นเลย
ก็การลงทุนครั้งนี้ก็นับเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะคะก็สำหรับเพื่อนๆทางบ้านนะคะที่อยากให้ทางเราเข้าไปประเมินหน้างานนะคะหรือว่าเป็นธุรกิจแบบนี้นะคะมีการใช้ไฟช่วงกลางวันเยอะๆเนี่ยก็อยากจะเปลี่ยนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จากต้นทุนนะคะที่ต้องจ่ายอยู่แล้วมาเป็นกำไรก็ สามารถให้เราเข้าไปประเมินหน้างานได้นะยังไงวันนี้นิกต้องขอบคุณพี่พีมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ คุ้มมากเลยค่ะ
<laughs>
ดี ซี Solar Energy บริษัทอันดับหนึ่งออกแบบและติดตั้งระบบผลิตพลังงานไฟฟ้า solarrooftop ติดต่อสอบถามได้ที่